้องตัว้ม่เสือนเท่าไหนกันเออกดดิจิตเคยน้เนอะีดกองตัวให้ม่เดืเท่าไหนกันตัวให้แม่เดือดเท่าไหนกันอ่ะกดนม่ดม่กันหลับอเลยกันหลัันหลัันลักันลั 哎呦我的妈！